บนโลกใบนี้มีเครื่องรางของขลังอยู่มากมาย รูปลักษณะก็จะแตกต่างกันไป ตามวัฒนธรรมในแต่ละภูมิภาค และด้วยรูปร่างลักษณะนี้เอง ที่ทำให้ผมต้องสะดุดกับเครื่องรางของสยามประเทศชนิดหนึ่ง ผมว่าง่าง อิน อีเป๋อแปลกแล้ว แต่สิ่งนี้น่าตะลึงกว่าครับ นั่นก็คือ ม้าเสพนาง เครื่องรางของขลังสายเมตตามหานิยม เสน่ห์รุนแรง ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดมหาเสน่ห์ ประกอบไปด้วย วัวเสพนาง หนูกินน้ำนมแมว วัวกินน้ำนมเสือ ม้าเสพนาง เป็นศิลปะของเครื่องราง ที่พระเกจิอาจารย์ล้านนายุคเก่า แต่งสร้างขึ้นคู่กับอิน หากอินคือรูปชายหญิงกอดกัน แสดงการกำเนิดแห่งสันติ ม้าเสพนางมีความหมายลึกกว่าที่คิด ตามความเชื่อของม้าเสพนาง ที่มีมาแต่โบราณ อาจจะมีจุดเริ่มต้นมาจากทางพม่า แล้วแผ่ขยายมายังล้านนา จะสังเกตไหมครับว่า ถ้าเป็นเครื่องรางสายเมตตาส่วนใหญ่ จะมาจากทางล้านนาแทบทั้งสิ้น ลักษณะของเครื่องรางประเภทนี้ จะเป็นรูปของหญิงสาวที่ พันลึกซึ้งกับม้า ผมขอใช้คำพูดซับซ้อนแล้วกัน ก็ตามภาพเลยครับ ตำนานการเกิดม้าเสพนางนั้น ค่อนข้างที่จะล่อแหลม 18 บวกมาก ตั้งสติในการรับชมรับฟังดีๆครับ เรื่องราวของตำนานมีอยู่ว่า มีครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาวเลี้ยงม้าตัวผู้อยู่หนึ่งตัว รูปร่างลักษณะของม้านั้น ตรงตามตำรายอดอาชา สง่างามยิ่งนัก หญิงสาวเฝ้าคอยประคบประหงม ดูแลม้าของเธอทุกวันเป็นอย่างดี ด้วยความผูกพันหรือเป็นกรรมร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อน จึงทำให้เลยเถิดไป หญิงสาวตกหลุมรักอาชาหนุ่มของตัวเอง จนเกิดลุกลามบานปลาย จนถึงขั้นคนกับสัตว์ ซึ่งต่อมาครับ ผู้เป็นพ่อรู้เรื่อง ด้วยความโกรธและอับอายมาก จึงบันดาลโทสะ ม้ารูปงามตัวนั้น หญิงสาวผู้เป็นลูกทำใจไม่ได้ ที่เห็นม้าที่ตัวเองรักตายไปต่อหน้าต่อตา จึงกั้นใจตามอาชาหนุ่ม ผู้เป็นที่รักไปพร้อมกัน และนี่เองอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ม้าเสพนาง เป็นวิชาที่ใช้ในเรื่องตัณหากามารมณ์ มหาเสน่ห์รุนแรง ตามความเชื่อ ใครมีไว้บูชา หญิงเห็นหญิงรัก ชายเห็นชายรัก มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เกิดเมตตารักใคร่สมหวังเรื่องความรัก ชีวิตครอบครัวมีความสุข ไปที่แห่งหนใด ก็มีแต่คนคอยอนุเคราะห์ค้ำชู คนอยากจะพูดคุยด้วย อยากรู้จัก แต่ผู้ที่ใช้ครับ จะต้องมีศีลธรรมประจำใจ ตามตำราโบราณ ผู้สร้างได้กล่าวไว้ว่า มีคติธรรม มีปริศนาธรรมแฝงอยู่มาก หาใช่เป็นเครื่องรางทางลามกอนาจารไม่ ซึ่งก็อย่างที่หลายคนเข้าใจ อันนี้ก็ตามข้อมูลนะครับ ย้อนกลับไป ในศาสนาพราหมณ์ดั้งเดิม ม้าเป็นเทพโบราณที่ชนอาริยกะนับถือแทนพระอาทิตย์ ทั้งนี้เมื่อ 900 ปีก่อนในศรีลังกา ม้ายังเป็นสัญลักษณ์แทนการตื่นรู้ ฝึกฝนตนให้พ้นจากกิเลส เพื่อให้เข้าใจการเวียนว่ายในสังขาร บรรดาผู้สร้างจึงได้นำรูปม้ามา เพื่อเป็นตัวแทนในการฝึกฝนตน ในการเรียนรู้โลก คือสตรีที่สวมกอดม้าอยู่แทนมายา เป็นการกำเนิดแห่งอวิชชา ฝึกฝนวิริยะในการตื่นรู้ ให้ตื่นจากความหลง ความโลภ และความโกรธ ให้เป็นอิสระจากเครื่องผูกมัดกายใจ มีคำกรบทหนึ่ง ได้กล่าวถึงม้าเสพนางว่า ม้าเสพนางนี้ มายาข้ามมายา ด้วยตื่นรู้ คือรู้สัจจะที่แฝงอยู่ในมายา ใช่หลงไปตามมายา ด้วยงมงาย ซึ่งใครเป็นผู้แต่ง ไม่มีข้อมูลบอกนะครับ การจัดสร้างนั้น มีการจัดสร้างหลายรูปแบบ ตามแต่ละอาจารย์ผู้สร้างจะรังสรรค์ออกมา เช่นผ้ายันม้าเสพนาง ก็จะเป็นรูปวาด พร้อมลงอักขระยันต์ทั้งสีและขาวดำ นอกจากนี้ยังมีม้าเสพนางแกะสลักแบบพกติดตัว และแบบรูปหล่อด้วย รวมถึงตะกรุดม้าเสพนาง แต่ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นผ้ายันกัน ผ้ายันม้าเสพนางนั้น เป็นผ้ายันที่มีในแวดวงยัน โดยเสน่ห์ของล้านนามานาน เชื่อกันว่าเป็นยันที่มาจากทางพม่า เงี้ยว มีมาในล้านนาเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบ ซึ่งแต่โบราณ ล้านนานิยมใช้ยันนี้กันมาก เนื่องจากให้ผลทางด้านเสน่ห์ ถ้าพูดถึงผ้ายันด้านเมตตามหาเสน่ห์ ที่โด่งดังคงต้องยกให้ผ้ายันม้าเสพนาง ของท่านครูบาวัง วัดบ้านเด่น จังหวัดตาก ผ้ายันของท่าน ขึ้นชื่ออย่างมากด้านเสน่ห์เมตตา เป็นที่เสาะแสวงหากัน ของแท้มีน้อยมาก เพราะในการสร้างแต่ละครั้ง ไม่ได้สร้างกันครั้งละมากๆ แต่จะสร้างให้เฉพาะเป็นรายบุคคล ที่มาขอท่านโดยตรงเท่านั้น แต่ถ้าเป็นยุคปลายที่ปั๊มจากบล็อกสกรีนก็จะมีมากขึ้น ผ้าที่ใช้ในการสร้าง ทั้งยุคต้นและยุคกลาง จะเป็นผ้าดิบที่ผ่านการห่อศพมาแล้ว เพราะจะมีอาถรรพ์เป็นสูตรอย่างหนึ่งในการทำผ้ายันของท่าน เพื่อให้เกิดความเข้มขลัง โดยนำผ้ามาวาดลงอักขระเลขยันและปลุกเสก ยันม้าเสพนาง จึงเป็นยันที่ให้ผลทางด้านราคะตัณหา และกามารมณ์รุนแรง ผู้ที่จะใช้ หากมีศีลธรรมไปใช้ในทางที่ดี กับผู้ที่ยังไม่มีเจ้าของ และยังเลี้ยงดูแลเขา ก็จะนับเป็นการดี แต่ถ้าหากนำไปใช้ในทางที่ผิดศีลธรรม ผิดลูกผิดเมียเขา ยันนี้แม้จะได้ผล แต่ก็ได้ผลไม่มาก และอาจจะเสื่อมในที่สุด และผลกรรมก็จะตามมาถึงผู้กระทำ ส่วนคาถาบูชาม้าเสพนางนั้น ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เชื่อไม่เชื่อ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ไม่ต้องให้ใครมาตัดสิน แต่อย่างมงาย